อ๋อ จื้อเก๊าหยังก่อป้อ สารภีดอย อ๋อ มันจะต้านทานลมได้ดีแต่มันก็จะเป๋นละง่อละแง่งนี่ได้บ่ล่ะ
นี่แม่นนั่นครับ สารภีดอย
ออกสันเขาได้
ครับ มันจะอยู่ได้ มันอื่นทนหยังบ่ทันได้
แต่จะหื้อมันสูงมันก็บ่สูงเก๊า
สูงแค่นี้จะอยู่ได้
อ๋อ
แต่มันอยู่ได้นะครับ
ครับ สู้ลม สู้แดด สู้ฮ้อน
มันจะอยู่ได้พันธุ์ สารภีดอยนี่
โอ้
เป็นไม้ประจำจังหวัดพะเยาเขานะ
ครับ อ๋อ สารภีดอย โอ้ เก๊านี่ก็งาม อันนี้ก็เก๊าสารภีดอย ถ้าจะอายุหลายปี๋แล้วปอเนาะ โอ้ มันอยู่ได้เป๋นพันๆ ปี๋เหมือนกั๋นปอ เป๋น 100 กว่าปี๋วะเนาะ เอาละ ละง่องละแง่ง มีกล้วยไม้ขึ้นต๋ามตวยเนาะ
มีเพราะว่าตานต้นไม้ขน
ต้นไม้หยังเหรอ
ต้นไม้ขนครับ
อ๋อ
เพราะว่ามีเฟิร์น มีมอส มีกล้วยไม้ มีอย่างเงี้ย
อ๋อ ขึ้น เป๋นรวมเลยพี่ตา
ครับ เพราะว่าต้นไม้ขน
โอ้